ขอเสียงดังๆให้กับไบรท์และน้ำหน่อยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า ขอเชิญน้องน้ำขึ้นบนเวทีด้วยนะคะ
ขอเชิญน้องน้ำด้วยขอเสียงต้อนรับน้องน้ำอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ
จำได้ว่าเมื่อปีที่แล้วสองคนนี้ก็มา
สวัสดี ครับ
ใช่ไหมเป็นไงบ้างปีนี้มาอีกปีหนึ่งรู้สึกไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ครบปีหนึ่งพอดีอะไรอย่างเงี้ยครั้งแรกหนูออกมาแล้วก็มีงานจัดที่นี่เป็นครั้งแรกเลย
อ่ะ
ครับ
เหมือนเราได้แบบว่าได้กลับมาแล้วแบบว่า คือมันเป็นงานแรกของเราจริงๆเราตื่นเต้นมากตอนนั้นที่เรามากัน
แล้วตอนนี้ตื่นเต้นอยู่ไหม
ก็ยังตื่นเต้นอยู่ครบ1 ปีแล้วอะไร
อ่า
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
น้องเขาคงอยากถามเราแหละเราบอกว่าเจอกันอีกแล้วปีที่แล้วใช่ไหมน้องก็อยากจะบอกว่าปีพี่ก็มาแต่เหรอปีนี้
ว่า เออแล้วไบร์ทเป็นไงบ้างไบร์ท
อยากจะถามกลับ
ก็คนยังเยอะเหมือนเดิมครับผมก็
อ่า
ดีใจทุกครั้งฮะที่มางานนี้ครับผมเพราะว่า อย่างเราก็เล่นกีฬาด้วยนะครับผมก็สามารถหาเลือกซื้อได้เลยเดี๋ยวลงไปนี่ไปซื้อได้เลยนะฮะ
ค่ะ จะได้ซื้อไหมคะถ้าลงไป
ไม่
จะ
น้องไ
ได้
ลงไปเดี๋ยวจะได้ซื้อ
ปเล่นอะไรครับเล่นกีฬาประเภทไหน
ก็ฟุตบอลกับบาสเกตบอล
เอ
อ๋
ครับ
อ
อ
มีใคร
กรี๊ดอะไร
มีใคร มีใครอยากจะซื้อรองเท้าบาสคู่ใหม่ให้ไบร์ทบ้างไหมคะ
กำลังอยากจะถาม กำลังจะถามอยู่เฮ้ยเล่นบอลเล่นบาสนี่ต้องกรี๊ดด้วยเหรอ
เออนั่น
ไม่คุณเข้าใจปะอ่ะไป อ่า
เออ บ้านเรานะ
เก็บ เย็บกิฟเย็บกิฟเลยเย็บกิฟ
เดี๋ยวคุณรอผมประกวด AF15 ก่อน
นะเหรอ
อีกสัก3 ปี
แต่งงานแล้วไหมปีหน้าไม่น่าทัน
ส่งลูกเดี๋ยวผมส่งลูกไปแทน
อ่ะโอเค
นะครับ
ก็อยากให้สองคน ช่วยเขาเรียกว่าช่วยโปรโมทแนะนำงานหน่อยว่างานนี้ใครที่แบบยังไม่ได้มาพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
ค่ะตอนนี้ก็ คนไทยก็หันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้นแล้วก็มีพอมีงานอย่างนี้เนี่ยเราก็บางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าแบบว่าออกกำลังกายแล้วต้องไปเสียตังค์ซื้อเสื้อผ้าซื้อรองเท้าซื้ออะไร
ค่ะ ค่ะ
นี่วันนี้รวบรวมมาให้ทั้งหมดแล้วนะคะที่ลดที่ถูกที่ดีแล้วก็วันนี้มีเหลือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งใคร
อ่า ค่ะ
ครับ
อ่า
ไม่ทันก็ยังไงรีบมาซื้อพรุ่งนี้น่าจะแบบว่าเต็มที่กันแน่ๆเลยค่ะ
อ่าค่ะ
ครับ
พี่ไบร์ทค่ะ
ไบร์ทค่ะ
ไปบ้าง
พี่ไบร์ท
ก็พรุ่งนี้วันหยุดนะฮะ
ค่ะ
ก็คือสำหรับคนที่ชื่นชอบในกีฬาเนี่ยคือไม่ต้องไปหาที่ไหนละนะไม่ต้องไปค้นหาเว็บนู่นเว็บนี้ว่า
อ่า เออ
มีดีอะไรอะไรอย่างนี้ที่นี่รวมไว้หมดแล้วนะครับผมแล้ว
อ่า เออ
ครับ
ก็ คือมีแต่ร้านชั้นนำนะในประเทศไทยนะครับผมก็ไปเชิญชวนเพื่อนๆมาแล้วกันนะฮะสำหรับใครที่เล่นกีฬานะ
ถูกค่ะ ค่ะ
แล้วพี่ไบ
ครับผม
ค่ะ
ร์ทชวน
ก็มาหาอุปกรณ์ตรงนี้ได้
พี่ไบร์ทก็ชวนเพื่อนๆมาใช่ไหมคะ
ชวนครับชวน
ชวนชวน
นี่มีธุระไปต่อไหนป่ะ
ไม่มีนะฮะ
นี่ไงนำทีมเลยนำทีมช้อปปิ้งกันให้หมด เกาะกันเป็นรถไฟเดินกันอยู่กัน
น่าจะดีน่าจะดีนะคะเดี๋ยวให้ทั้งคู่ฝากผลงาน
ครับ
ครับ
เริ่มที่ไบร์ทก่อนไบร์ทก่อน็
ก ฝากซิงเกิลนี้แล้วกันนะครับผมชื่อเพลงว่าวาระสุดท้ายฮะ
เพราะมากเลยเมื่อกี้ฟัง
ก็ขอบคุณมากครับ
เพราะมากเลยเพราะมาก
นะใครชอบใครอะไรก็สามารถโหลดกันได้แล้วก็ขอกันได้เรื่อยๆครับผมฝากด้วยแล้วกันฮะ
อ่าค่ะ
ต้องมีตัวนำต้องมีตัวนำแน่ๆเลย
ค่ะ
<laughs>
มาถึงน้องน้ำครับ
ค่ะของน้ำก็เป็นซิงเกิลเหมือนกันค่ะปากดีไม่มีที่ไปค่ะ
นี่ไงนี่ไงตรงนั้นไงปากดีไม่มีที่ไปนั่นไง
ทุกวันนี้ยังตกงานอยู่เลย
อ่ะ
ใช่อ่ะแล้วก็มีอีกหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างเดี๋ยวจะเข้ามาประมาณเดี๋ยวต้องรอฟังข่าวดีกันยังไงก็รอติดตามกันด้วย
แสดงว่าพูดอย่างนี้แสดงว่าใกล้ใกล้แล้ว
ใกล้ใกล้ใกล้หลาย ๆ อย่างอยู่ค่ะรอดู
เดี๋ยวนะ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  เดี๋ยวก่อนข่าวดีในเรื่องอะไรฮะ
แฟนคลับรอเนี่ยแฟนคลับรอแล้วเนี่ย
ข่าวดีในเรื่องงาน
เรื่องงานค่ะเรื่อง
เรื่องอะไร
อ๋อ
งาน มันก็จะปีหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เราอะ เราก็ไม่ค่อยรู้หรอกเพราะว่าเอาตรงๆเราก็ไม่ได้ตามแต่แฟนคลับกรี๊ดกร๊าดขนาดนี้มันน่าจะมีอะไรนอกจากงาน
นะ
มีอะไรฮะกรีดอะไรครับมีอะไรฮะ
แสดง มีอะไรแสดงว่าน้องน้ำอะไรนะ
อะไรนะ
อะไรนะอะไร
เอาตัวแทนพูดคนหนึ่งชื่ออะไร
เอานี้เอาแกนนำมาเลยแกนนำอะ
ว่าอะไรนะ ไหนแกนนำอยู่ไหนแกนนำ
แกนนำชี้แกนนำนี้คนไหนโอ้โห
มีเดี๋ยวมีทอล์กโชว์นะคะ
ไหนฮะคนไหนฮะแล้วทำไมฮะน้องน้ำมีอะไรฮะ
เดี๋ยวมีแบบว่าแบบเขาสามารถพูดทอล์กโชว์ได้เลย
เฮ้ยจริงเหรอแกนนำอะนะ
คนไหน
ใช่ค่ะ
ใครชื่ออะไรบอกชื่อเลย
เป็นพี่โทรี่พี่
พี่เลยนะ
อ๋อ
พี่ชอรี่พี่ชอรี่คนไหนอะพี่ชอรี่
จะไม่มีเสียงให้พี่เขาหน่อยนะฮะโอ้
พี่ชอรี่อะ เฮ้ยเราอยากฟังพี่ชอรี่ทอล์กโชว์เหมือนกันนะ
ครับ
พอจะมีเวลาให้พี่ชอรี่ไหม พี่จิวหนิวอันนี้พี่เป็นพี่น้องกับพี่นิวจิ๋วพี่จิวหนิวแล้วทำอย่างงี้เวลาให้ชอรี่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ชอรี่มีเฮ้ย
มีใช่ไหมมีลงไป
โอกาสแสดงความสามารถ
ลงไปเลย ชอรี่ชอรี่ชอรี่มาตรงนี้ชอรี่ไม่ต้องเขินกล้อง
ขอเสียงปรบมือกับแกนนำแฟนคลับน้องน้ำเลยเด้อ
ชอรี่เอางี้ชอรี่จะขึ้นมาข้างบนหรือชอรี่จะออกหน้ากล้องนี่นะ
เชิญเชิญเชิญครับ ไม่ได้ดิมันต้องมายืนข้างๆเฮดก็ต้องยืนข้างๆกับอะไรนะเขาเรียกว่าแกนนำเขา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
แล้วแกจะมาซบเหงื่อเช็ดแขนเอาเหงื่อมาซบแขนเสื้อฉันทำไมเนี่ย
ชอรี่ชอรี่คะชอรี่ตื่นแล้วใช่ไหมคะ
โอเค
อ่า
เดิน เฮ้ยอันนี้คนนี้ทอล์กโชว์ได้จริงปะเนี่ย
จริงๆเพราะว่าเขามีชื่อเรื่องทอล์กโชว์เวลาเรามางานเนี้ยเขาจะมาถึงก่อนเราหรือว่าบางทีเราไปทำงานเนี้ยพี่เขาจะรอเราแล้วมีคนเนี้ย
น้ำนะ จริงเหรอ อ่า
จะเป็นหน้าที่ให้ความบันเทิงแก่พี่ทุกๆคนเลย
อ๋อ
อ๋อ แสดงว่าไอ้ที่กรีดการ์ดนักกล้ามนี่ตัวนำเลยใช่ไหมเนี่ย
แน่นอน
คนนำเลยใช่ไหม
ไม่ได้อะไรค่ะเบอร์ 31 ดีมาก
ชอบชอบ พี่เขาชื่ออะไรนะ
ไม่ก็31ไม่เท่าไหร่แต่ว่าน้องพันธุ์ดีมาก
31ไม่เท่าไหร่คือแชมป์ไม่เท่าไหร่
แต่น้องพันธุ์
แต่น้องพันธุ์ดีมาก มันต้องไปเป็นแฟนคลับน้องพันธุ์อีกคนนึงแน่นอน
ไหนไหนลองโชว์หน่อยนะโชว์
ไม่เขาเป็นแบบพูดใช่ไหมเล่าเรื่องมันประมาณนั้นใช่ไหม
หนูได้ค่าตัวป่ะคะ
โอ้
เฮ้ย
เออนี่แค่นี้ก็หาแล้วนะเออ
เออดูหน้าตาไม่น่ามีคำถามแบบนี้ออกมาจากน้องเขานะ
แค่เดินเข้ามาก็ไม่คิดว่าจะพูดได้
ไงอ่ะ เงือบปะล่ะไหนไหนน้องน้ำบิ้วนิดนึงครับบิ้วหน่อยขอ
ถามครับ
อ่า
สัก
ให้พี่พูดจริงเหรอ
พี่ลี่อยากพูดเรื่องอะไรคะ
อ่ะเล่า
เก็บน้ำปะล่ะ
ไม่อุ้ยไม่เอาไม่เอารอเราว่าวันวัน
เฮ้ยเอ้ยเรื่องน้ำปะล่ะเชอรี่บอกเรื่องน้ำปะล่ะ
อ่ะ แล้วให้เขาบิ้วกันเองให้เขาบิ้วกันเอง
ไม่เพลงคิดถึงเมื่อกี้คิดถึงใคร
เดี๋ยวนะ
ฝากความคิดถึง
เราก็บอกแล้วคิดถึงที่นี่เรามาครบ1 ปีพอดีเราก็ต้องมีเพลงนี้พอดีเราบอก
ไม่แต่ที่นี่ฝนไม่ตกแต่ที่โน่นน่ะหิมะตก
อ๋อ
หิมะตกช่วงนี้ ช่วงนี้น่าจะเป็นแถบยุโรปไม่ก็อเมริกา
เขาบอกว่าผู้หญิงเวลาคิดอะไรแล้วแบบเขินๆเขาจะดึงผมนี่เมื่อกี้ทำละเรียบร้อย งั้นพี่หลอกถามได้ไหม
คะ
ข่าวดีที่เกิดขึ้นคืออะไร
อ๋อพี่เขายังไม่รู้หรอกค่ะ
พี่อ๋อไม่รู้จริงเหรอครับ
มันเป็นเรื่องงานเป็นเรื่องงาน
อ๋อเรื่องงาน
คือเราก็แบบว่าปีหนึ่งแล้วเราก็ได้คุยอะไรอะไรอะไรบางที
จากตอนแรกจากผมเริ่มกัน <laughs> เริ่มไปเรื่อยแล้วนะ
ไปด้วย
ตบมือให้เชอรี่หน่อยนะคะตบมือให้เชอรี่
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไมค์คือทีมงานนะคะอันนี้ไม่ใช่ค่าตัว
ก็ ยังไงก็ทั้งคู่ก็จะมีผลงานมีซิงเกิลทั้งคู่แล้วนะครับผมแล้วก็กำลังจะออกมาในเร็วๆนี้สำหรับน้องน้ำก็เดี๋ยวรอฟังข่าวดีในเรื่องงานว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกนะครับ
โอเค ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองคนด้วยนะคะไบรท์และน้ำค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวไป
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปได้นะคะแฟนคลับด้านข้าง
ทีมงานช่วยขึ้นนะแฟนคลับยืนขึ้น
เดี๋ยวภาพนี้จะไปอยู่ที่
เราจะถ่ายเซลฟี่กัน
แฟนเพจ Thailand International Sport Expo นะคะเข้าไป search ได้นะคะยืนขึ้นได้เลยค่ะ
ครับ เราย่อกันหน่อยไหมครับ
เพราะว่า เห็นแทบจะทุกคนเลยนะคะ เรานอนไหมคะนอน <laughs> ไม่ต้องนอนเนาะ
ชูป้ายขึ้นมาสูงๆครับชูป้ายขึ้นมาสูงพอเรานับ1 2 3ขอเสียงกรี๊ดยาวๆดังๆนะครับ
เราจะทำให้เสียงเข้ากล้องภาพนิ่ง
เอาจริงๆอันนี้พูดจริงขอเสียงกรี๊ดยาวๆดังใครชูมือได้ชูมือพร้อมไหม พร้อมไหม1 2กรี๊ดมา สลังเฮโยหน่อยสลังเฮโยหน่อยใครไม่ถือป้ายชูมือทำรูปหัวใจกัน1 2 3ค้างไว้ก่อนฮะหลายกล้องครับ โอเคขอเสียงปรบมือให้กับน้องไบรท์และน้องน้ำอีกหนึ่งทีนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตอนนี้ถ่ายรูปได้แล้วถ่ายรูปได้จริงๆแล้วถ่ายรูปได้จริงๆแล้วนะคะด้านข้างนะคะ
เอาละครับ
รบกวนทีมงานเรา
ครับผม วันนี้ FPT นำของมาแจก ท่านทุกท่านนะที่ร่วมงานนี้นะครับจำนวน15รางวัลด้วยกันนะครับ15รางวัลด้วยกันเพียงตอบคำถามของพวกเราเช่นเคย รางวัลไม่ธรรมดานะครับรางวัลไม่ เลยนะครับเป็นกระเป๋าเป้บ้างเป็นเสื้อบ้างเป็นโอ้โหเยอะแยะนะครับ เอามาบอกก่อนครับผู้ชายที่มานี่คือ
เกิดหิวข้าวแล้วอ่ะ กีฬา ที่คุณเล่นอยู่บริเวณ
เดินเข้าไปก็เจอเลยนะเดินเข้าไปก็เจอเลย
คือกีฬาประเภท
วิ่งนะครับวิ่ง วิ่งเป็นคำตอบที่ผิดครับ ครับเชิญคุณพี่ครับคุณพี่
กีฬาที่มีอุปกรณ์นะคะมีอุปกรณ์นะ
เดินเข้าไปเจอหมดแล้ว ตอนนี้